เรื่องของสมุนไพรนะครับนอกจากฟ้าทะลายโจรตอนนี้กระชายขาวก็โอ้โหมาเบียดกันเลยนะครับ
ค่ะ ฟีเวอร์อยู่เหมือนกัน
ใช่ฮะเพราะว่ากระชายขาวเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรที่เราคุ้นเคยกันดีนะคนไทยด้วยสรรพคุณที่มีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อไวรัสครับก็ทำให้เชื้อไวรัสเนี่ยไม่ขยายตัวได้เร็วนะครับระงับไว้ได้ดีเหมือนกันอีกทางเลือกหนึ่งครับที่จะใช้ในการป้องกันตัวเองในช่วงโควิดระบาดก็เลยเกิดเป็นสูตรน้ำกระชายผสมกับส้มจี๊ดเพื่อให้ดื่มง่ายขึ้นนะครับของหมออ้อยบ้านสมุนไพรธนัญญาอยู่ที่คลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดครับที่จะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่อยากจะป้องกันหรือลดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 ไปชมครับ
พืชสมุนไพรกว่า 10 ชนิดที่สามารถหาได้จากชุมชนตำบลคลองใหญ่อำเภอแหลมงอบจังหวัดตราด ถูกนำมาใช้ประโยชน์มากมายในชีวิตประจำวัน จากภูมิปัญญาไทยที่มีมาแต่โบราณ และสรรพคุณที่แตกต่างกันออกไป หมออ้อยจึงได้ร่วมกับคนในชุมชน ปลูกและขยายพันธุ์ทั้งที่บ้านสมุนไพรธนัญญาและในชุมชนเองจนนำมาสู่การผลิตน้ำกระชายต้านไวรัสโควิด -19 สูตรกระชายส้มจี๊ด
ในส่วนของสมาชิกในบ้านของสมุนไพรท่านัญญานะคะก็ พยายามให้ไปปลูกเพื่อใช้ในครัวเรือนก็มีตะไคร้ค่ะกระชาย ใบเตยนะคะฮอตนะคะตอนนี้ก็เน้นในเรื่องของ โรคโควิดเราเนาะค่ะเราก็สามารถทานแบบนี้ได้เพื่อดูแลในส่วนของครอบครัวเราในส่วนของกระชายเนาะที่เราปลูกแล้วก็ใช้ในครัวเรือนมีสารที่จำเป็นอยู่2ตัวนะคะในส่วนของ พิโนสโตบินกับแมนดูลาตินเอนะคะยับยั้งเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ ของ
สูตรน้ำสมุนไพรกระชายส้มจี๊ดสูตรน้ำสมุนไพรที่ให้มากกว่าการต้านไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 คือการเพิ่มเติมสมุนไพรใกล้ตัวอย่างตะไคร้ที่มีสรรพคุณลดอาการปวดเมื่อย
ค่ะอันนี้คือตะไคร้ ค่ะที่อยู่ สวนหลังบ้านนะคะ
ลดการอักเสบ
อีกส่วนค่ะ
ใบเตยช่วยบำรุงหัวใจและกลิ่นที่หอมก็ยังช่วยลดอาการเฟื่อนของรสชาติกระชายได้ด้วย
อันนี้ก็คือ จริงๆแล้วตัวมันเองก็คือบำรุงหัวใจเลยเนาะที่กระชายจะมีส่วนของเผ็ดร้อนแล้วก็ลด
ขณะที่ส้มจี๊ดหรือส้มมะปรี๊ดช่วยเสริมภูมิต้านทานเพิ่มวิตามินซีให้กับร่างกาย
ทำน้ำพริกกะปิใส่ยำอะไรก็แล้วแต่ขายแต่อันนี้คือเรามาใส่ในส่วนค่ะขั้นตอนแรกก็คือเตรียม
โดยจะนำวัตถุดิบนั้นลงปั่น กรองแล้วนำไปต้ม
สมุนไพร
พักไว้จนเย็น
เตรียมสมุนไพรมา
และเพิ่มเติมรสชาติด้วยส้มจี๊ด
ค่ะตอนนี้ก็จะหั่นกระชายเนาะ
และน้ำตาลอ้อยเชื่อมที่จะเติมพลังให้กับร่างกายได้ทันทีที่ดื่ม
อันนี้ใบเตยเนาะดับอย่างน้อยก็ดับปั่น ค่ะในส่วนของน้ำกระชายค่ะในบ้านสมุนไพรท่านัญญานะคะก็จะเน้นเปรี้ยวนะคะเพื่อให้วิตามินซีสูงเนาะมีความหวานนิดหน่อยของเราต่างจากคนอื่นก็คือ อย่างน้อยสมุนไพรที่เราไม่ใส่กระชายอย่างเดียวซึ่งเรามีตะไคร้และก็ใบเตยค่ะตะไคร้ก็ดูแลในเรื่องของปวดเมื่อยเนาะแล้วก็ลดการอักเสบนะคะจริงๆแล้วจะเน้นให้ต้มมากกว่านะคะเพราะว่าเรากลัวการล้างของกระชายซึ่งมีดินเนาะอาจจะพลอยด้วยโรคพยาธิไปในตัวนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำไม่ทันหรือไม่มีไฟเราก็สามารถที่จะล้างให้สะอาดโดยน้ำไหลเท่านั้นก็เป็นพอค่ะแล้วก็จะได้สมุนไพรที่สดและใหม่ค่ะแต่ว่าถ้าเราต้มเราก็ฆ่าเชื้อโรคส่วนหนึ่งที่มันจะปนมากับรากจริงๆแล้วนะคะเราก็ทานได้ทุกวันนะคะจริงๆแล้วถ้าเราไปจำหน่ายเราจะบอกว่าทานเช้า1ขวดเย็น1ขวดก่อนนอนแต่เราไม่ทานเกิน7วันนะคะเราก็ในเนาะอะไรที่มีประโยชน์มันก็ต้องมีโทษตามมาหรือว่ามีข้อระมัดระวังในการทานนะคะ
ค่ะต้มทิ้งไว้ค่ะ ระหว่างต้มเราต้องคนด้วยนะคะ
อันนี้เคี่ยวไม่เยอะ
พืชสมุนไพรกำลังได้รับความนิยมจากกลุ่มผู้รักสุขภาพทั้งที่ต้องการดูแลตนเองให้ห่างไกลจากสารเคมี
น้ำตาลอ้อยที่เคี่ยวแล้วนะคะ เราก็สามารถทานกับน้ำแข็งได้เลยค่ะ
ลดการสะสมของเคมีในร่างกาย
ทุกอย่างตอนนี้ไม่เน้นหวานค่ะ
และในยุคปัจจุบันหลายคนดื่มเพื่อป้องกันและยับยั้งการติดเชื้อไวรัสโควิด
ได้เลย
-19 แต่ถึงสมุนไพรจะมีประโยชน์และสรรพคุณมากมายก็ต้องย่อมใช้แต่พอดีและถูกต้อง
กว่าค่ะไม่ทานได้ไม่ต้องทานเลยค่ะ
หากมากเกินไป ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกายได้เช่นเดียวกัน
ค่ะเราก็เป็นตัวอื่นไปไงฮะอย่างเช่นตะไคร้อะค่ะนั่นเลยเพราะว่าใส่ไปนานๆแล้วมันจะ
เอเชียวนาพรมถ่ายภาพสุนันทาบำรุงสวน NBT จันทบุรีรายงาน